ข้าวประเทศไทยทำได้ผลผลิต สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ D Agrow Plus ไอโอนิกทำได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และทำสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ในนาข้าวให้ได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยังช่วยเพิ่มผลผลิตในพืชผลทางการเกษตรได้ทุกชนิด หนึ่งซอง สิบ กรัมละลายน้ำได้ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตร ใช้ฉีดพ่นพืชต่างๆ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ โดยเฉพาะข้าวสามารถฉีดพ่นได้ถึง ห้าถึงสิบ ไร่ สำหรับท่านที่สนใจในวันนี้ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งซองเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งฟรี เพื่อไปทดลองสำหรับเกษตรกรพี่น้องชาวไทย ดีอะโกรพลัส ปุ๋ยดีบอกต่อครับ พี่น้อง
ความใส่ใจในทุกกระบวนการผลิตทำให้เราได้การรับรองมาตรฐานระดับสากลจากหลากหลายองค์กร ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันแปด มาตรฐานด้านการผลิตและเครื่องจักร ไอโฟม มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และปุ๋ยไอออนิก ได้มาตรฐาน ฮาลาล รายแรกในประเทศไทย อีกทั้งได้รับรางวัลจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอีกมากมาย